ทุกคนสู้และทุ่มเทเกินร้อยผมพอใจกับผลงานของลูกทีมเป็นอย่างมากและนั่นแหละครับก็คือบทสัมภาษณ์ของมาโน่โพลกิ้งครับหลังจากที่พาทีมชาติไทยสามารถบุกไปเสมอกับเอสโตเนียได้นะครับบทสัมภาษณ์เต็มๆของมาโน่จะพูดว่าอย่างไรบ้างไปดูเลยครับ ย้อนกลับไปครับเมื่อช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาเป็นเกมทัวร์ยุโรปนัดที่สองทีมชาติไทยในเกมอุ่นเครื่องนะครับแล้วทีมชาติไทยของเราก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมหลังจากที่เกมแรกครับเราแพ้จอร์เจียมาศูนย์ต่อแปดนะครับแต่อย่างไรก็ตามเมื่อวานนี้นักเตะทุกคนกลับมาโชว์ผลงานได้ดีอีกครั้งหนึ่งครับโดยเกมนี้นะครับทางเอสโตเนียนำไทยเราไปก่อนครับแล้วไทยเรามาตามตีเสมอได้หนึ่งต่อหนึ่งครับจากจังหวะการโขกของจักรพันธ์ไพรสุวรรณนะครับ และแน่นอนนะครับหลังจากจบเกมนี้นะครับหลังจากการทัวร์ยุโรปสองนัดของทีมชาติไทยของเราครับมาโน่โพลกิ้งก็ได้ให้สัมภาษณ์ว่า วันนี้ต้องชื่นชมนักเตะทุกคนหลังจากที่เราแพ้จอร์เจียพวกเราทุกคนคุยกันว่าเราจะกลับมาให้ได้เพื่อทำผลงานให้ดีที่สุดเพื่อมอบให้กับแฟนบอลชาวไทย มีนักเตะหน้าใหม่หลายคนที่ติดทีมชาติไทยชุดนี้ผมขอชื่นชมทุกคนทุกคนเล่นได้อย่างเต็มที่ แล้วผลที่ออกมามันก็ดีกว่าเกมแรกที่เราลงเตะ ครึ่งแรกในวันนี้เราทำได้ดีเลยเราสู้กับเอสโตเนียได้ ส่วนในครึ่งหลังเอสโตเนียมีการเปลี่ยนตัวเอาตัวสดลงมาซึ่งอาจจะสร้างความลำบากใจให้กับเราในช่วงสิบนาทีแรก แต่หลังจากนั้นเราก็เปลี่ยนตัวบ้างและเราก็สามารถเข้าสู่เกมได้สำเร็จ ซึ่งการที่เราเจอกับอากาศร้อนมาแล้วต้องมาเล่นในอากาศหนาวถึง สี่ถึงห้า องศามันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย โดยเฉพาะเกมแรกเรามีเวลาซ้อมแค่วันเดียวเท่านั้นแล้วก็ลงเตะเลยซึ่งเราเจอทีมที่แข็งแกร่งอย่างจอร์เจียด้วย แต่อย่างไรก็ตามมาในเกมนี้เรามีโอกาสปรับตัวหลายวันนักเตะหลายๆคนก็คุ้นชินกับสภาพอากาศที่หนาวได้ดีขึ้น ผมขอชื่นชมนักเตะทุกคนที่ทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจ และที่สำคัญที่สุดที่ต้องชื่นชมทุกคนเลยนั่นก็คือทุกคนสู้และทุกคนทุ่มเทเกินร้อยและนั่นแหละครับก็คือบทสัมภาษณ์ของมาโน่โพลกิ้งนะครับหลังจากที่พาไทยเสมอเอสโตเนียหนึ่งต่อหนึ่งแล้วพูดถึงภาพรวมสองเกมที่บุกไปทัวร์ยุโรปครับ โดยเกมนัดต่อไปของทีมชาติไทยของเรานะครับก็เป็นเกมนัดสำคัญเลยครับเพราะจะเป็นเกมนัดเปิดสนามนะครับของฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียเป็นกรุ๊ป ซี นะครับซึ่งไทยเราจะเปิดราชมังคลากีฬาสถานต้อนรับการเยือนทีมชาติจีนนะครับโดยเกมนี้จะเตะกันในเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ สิบหก พฤศจิกายนนะครับ ถึงแม้ว่าในเกมอุ่นเครื่องสองนัดที่ผ่านมาครับจะมีเกมที่เราแพ้กับจอร์เจียไปศูนย์ต่อแปดครับแต่อย่างไรก็ตามหัวจิตหัวใจของนักเตะชุดนี้ก็ถือว่าแข็งแกร่งใช้ได้เลยทีเดียวนะครับเกมนัดที่สองที่เจอเอสโตเนียก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมยังไงแล้วแต่ครับผมก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทีมนักเตะทีมชาติไทยทุกชุดต่อไปนะครับขอให้ผลงานในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกเราทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมไปให้ไกลที่สุดเท่าที่จะไกลได้ครับ และเพื่อนๆเลยครับที่กำลังชมคลิปนี้อยู่ครับได้ดูการเล่นของทีมชาติไทยกันไหมในเกมเมื่อคืนนี้ที่เจอเอสโตเนียนะครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับแล้วอยากจะให้กำลังใจกับนักเตะทีมชาติไทยชุดนี้อย่างไรกันบ้างครับคอมเมนต์ส่งหัวใจเข้ามาพูดคุยกันได้เลยครับดูคลิปจบแล้วนะครับอย่าลืมตั้งเป็นรายการโปรดกดไลค์กดแชร์นะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องโฟนตุงไว้ด้วยนะ